มิตรภาพไม่เคยแก่รวมกลุ่มวัยเก๋าออนไลน์ ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อ 20-30 ปีก่อนการที่คนสูงวัยจะมานั่งจับกลุ่มคุยกันคงเป็นภาพที่เห็นได้ตามศาลาวัด หรือลานหน้าบ้าน แต่ในยุคนี้แม้แต่คุณลุงคุณป้าก็จับมือถือไม่ปล่อยบางคนอายุเกือบ 80 แต่เล่น Facebook Line TikTok คล่องกว่าหลานๆด้วยซ้ำเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณป้าเพ็ญแขอายุ 74 ปีที่เคยใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างเงียบเหงา ไม่มีลูกหลานอยู่ใกล้ๆหลายปีที่ผ่านมาคุณป้าเพ็ญแขรู้สึกโดดเดี่ยวมาก หลังจากสามีจากไปบ้านทั้งหลังกว้างๆกลายเป็นที่เก็บความเงียบไม่มีใครโทรหา ไม่มีใครมาเยี่ยมวันหนึ่งหลานชาย ที่อยู่กรุงเทพเอามือถือเครื่องเก่า มาให้พร้อมสอนวิธีใช้ไลน์ให้กับคุณป้าเพ็ญแขตอนแรกก็กล้ากล้ากลัวกลัวกลัวจะกดผิดกลัวเสียเงินกลัวโดนหลอกแต่หลานก็บอกว่าลองดูนะป้าโลกใบนี้ยังมีอะไรสนุกสนุกอีกเยอะ หลังจากนั้นเพียง1 เดือนคุณป้าเพ็ญแขก็เริ่มเข้ากลุ่มไลน์ชื่อว่ากลุ่มวัยเก๋าใจดี เป็นกลุ่มรวมผู้สูงอายุจากทั่วประเทศ ตั้งแต่ 55 ปีขึ้นไปมีสมาชิกกว่า 300 คนทุกเช้ากับลุ่มนี้จะมีคุณลุงคนหนึ่งชื่อลุงเกรียงไกรอายุ 68 ปีคอยส่งคำคมข้อคิดกำลังใจ พร้อมคลิปเต้นประกอบเพลงลูกทุ่งฮาๆทำให้ทุกคนหัวเราะกันตั้งแต่เช้า ช่วงบ่ายก็จะมีป้าจำเนียนอายุ 72 ปีคอยไลฟ์สอนทำอาหารโบราณเช่นขนมถ้วยขนมเทียนแกงบอนหรือแม้แต่การทำน้ำสมุนไพรดื่มแก้ปวดไม่ป้าเพ็ญแขเล่าว่า วันไหนไม่มีป้าจำเนียนไลฟ์ทำกับข้าวไม่อร่อยเลย ยังไม่หมดแค่นั้นทุกวันเสาร์จะมีกิจกรรมเต้นออกกำลังกายผ่านวิดีโอคอลโดยกลุ่มนี้จะเปิดเพลงสาวสวนแตง มนต์รักลูกทุ่ง ให้ทุกคนเต้นตามกันใครเต้นเก่ง ก็ได้รับฉายาลุงแดนเซอร์ ป้าสตาร์สร้างสีสันและความสนุกสนานในกลุ่มที่น่ารักคือป้าเพ็ญแขเล่าว่าได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ ที่อยู่เชียงใหม่ สุราษฎร์ธานีและขอนแก่น ทั้งๆที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนแต่กลับคุยกันถูกคอจนรู้สึกเหมือนครอบครัวเดียวกันทุกเทศกาลจะส่งของฝากเล็กๆน้อยๆให้กันผ่านไปรษณีย์มิตรภาพไม่เคยแก่จริงๆค่ะทุกวันนี้ถ้าไม่มีกลุ่มนี้ ดิฉันคงยังนั่งเหงาอยู่คนเดียวในบ้าน นอกจากนี้หลายๆ คนในกลุ่มยังเล่าว่าชีวิตเปลี่ยนไปเพราะมีกิจกรรมให้ทำทุกวันไม่เหงาไม่เครียดได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างการถ่ายคลิปลง TikTok ทำคอนเทนต์เล่าเรื่องชีวิตวัยเด็กทำอาหารโชว์หรือแม้แต่สอนหลานทำกับข้าวผ่านวิดีโอคอล ข้อคิดจากเรื่องนี้ โลกออนไลน์ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหากใช้ในทางที่ดีมันสามารถเชื่อมต่อใจของผู้คนได้อย่างน่ามหัศจรรย์ โดยเฉพาะวัยเกษียณที่ต้องการมิตรภาพการพูดคุย และกำลังใจการรวมกลุ่มออนไลน์เล็กๆ เหล่านี้ช่วยเติมเต็มชีวิตทำให้หัวใจอบอุ่นสดใส และแข็งแรงเหมือนวัยหนุ่มสาวอีกครั้ง